กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีสุขุสุขคนสมองสุบอนเด้อผู้พอกันสึกกับเคยกับซองน้องเดือน บอกแล้ว อะไรแสนห้ามันมันว่าอยู่เฮือน อีเน่ามันนี่เนาะ ไปเมื่อกี้นี่ พอเช้ากระบองมาให้ว่าบอกไม่ใหญ่เงิ้งแต่เมื่อน่ะ แต่สิมามื้อนั้นมื้อนี้กะบ่ได้มา
สบายดีพยายภาพหุ่นห้อนแห้ง
<laughs> อยู่
ได้กระดองร้านสาวมาให้นะ
อยู่เฮือนผู้เดียวบ่
เออ อยู่กันผู้เดียว
ห่อนอะไรอะรอพ้นสิตกบ่จักนี่
เออ รักว่า
เขาว่าพายุสิเขานะวะ
ขอบใจเลยนางเด้อ
โดย
อืม
อยู่เฮือนแต่พ่อใหญ่พาม
เออ
เฮาก็สิกลับได้บัดนี้
มีข้าวที่ว่าผมเสือห้อน
<laughs> แสนหาเสี่ยวว่าอยู่เฮือนว่าซั่น
อ่า จะบอกว่าตัวอะไร
เออ แม่ใหญ่เงิ้งก็ขึ้นผู้บ่ โอ้ยคักเด้เฮือนเสี่ยวนี่
คนที่มีแผลเป็นที่นิ้วชี้ซ้ายแปลว่าคนรักในชาติที่แล้วไม่เคยลืมคุณ ในชาตินี้ก็กำลังตามหาคุณ
แยกเราเท่าไรไม่ขาดภพชาติรักเราห่างกันไม่
หลังจากที่มาแต่บ้านแม่ใหญ่เงิ้งพี่น้อง สิพาลูกๆออกมาขุดปูพี่น้องเอ้ย ปาดฝนก็สิตกพี่น้อง ฟ้าห้องคึมๆมาผู้ ฟ้าดำฟ้าแหลมาเลย แต่ห้ามบ่ได้ไปไกลดอกพี่น้องเอ้ยใกล้ๆเฮือนเฮา อันนี้ก็เป็นเฮือนเฮาเนาะ ขามหัวออกมาก็เป็นทุ่งนา ไปลูกผู้ผู้ลงให้หน้าให้ใหญ่พูนอยู่ผู้ ไปยังพาน้องยัง สบายดีป่ะลุง
เจ้าก็
จะหน่อยสบายดีป่ะลุงลูกล่ะ
สบายดีป่าลุงผักที่ตั้งช่องนั่งได้ได้เด้อค่ะบักเท่าไหร่
ผักซองน้องเดือนทำไหม น้องเดือนก็มีซอง
จ้าจ้าจ้าดู
สบายดีป่ะลุง น้องด้าสบายดีป่ะลุงลูกล่ะเอา ตกคันเชีย โอ้น้องพาไปเลย ลงถงลงท่าพี่น้องเอ้ย กับลูกๆหาคุดปู เฉียม น้องเดือนถือกล้องให้สิรอดอยู่บ่ได้ไปลูกไปไปยัง น้องเดือนถือกล้องให้แม่สิรอดอยู่บ่ นี่ลูกมาห้ามเครียดนี่ แล้วเขาขวัดแล้วพอลงไปขวัดหน้าให้ใหญ่อยู่ เอารถไถพอได้ไปจอดจ้ะบุ โอ้ยพี่น้อง พี่พี่น้องว่ะ
อะไร
ย่างไปหาขวดเขียดไป
เขาไปเอายังบ่น่ะ
จักแหละ หาเขียด น้องดาหาเขียด
ตาเจี๊ยบ
น้องดาสบายดีปะลุงลูกล่ะเอาเอาแหลนเอา สบายดีป่ะลุง น้องเดือนหาขวดคุ้มบัดนี้ป่ะลุงเลย น้องดาน้องดาไปเบิ่งน้ำเอื่อยนะ เห็นบ่ลูก ไปไปขวดคุ้มไหม พี่พี่คุ้มพี่ อือ ขวดบังดู ขวดเป็นอยู่บ่เด้ ขวดแน่นอนแต่ว่าขวดอีก มีอยู่ บ่มีซ้ำ ขวดบังคุ้มนี่ แม่ถ่ายคลิปแล้วแม่สิพาขุดกระปู
มามี่ มามี่แม่
ฮะ
มามี่
บ่มีบ่ลูกว่าขี้ขี้ ขี้วัว มีเขียดอยู่ลูก อ้าน้องดาก็ซ้อมอยู่พู
ไปกี่ก็ไอ้
มาบังคุ้มใหม่จ้ะลูก โอ้ยฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาพู เบิ่งข่าวเพิ่นว่า พายุสิเข้าว่าซั่น เฉพาะจังว่าฮ้อนกระดักกระเดาะมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย ตกแห้งๆนี่แม่เนาะหน่อไม้จังสิป่ง ควัดลูกควัดพาน้องควัด จะหน่อยแม่สิพาขุดปูนี่มีแต่หูปูนี่ โอ้น้องดาโอ้ยหาเป็น แล้วขวัญหาเขียดบ่ลูก ป่ะ ป่ะหาเขียดป่ะน้องว่ะ คือขู่เลาะอยู่น้องกะ
แม่เจี๊ยบ ตาเจี๊ยบ ตาเจี๊ยบ
เอื่อยนะว่าหาบ่เป็นเถอะน้องน้องยังหูจักขวด เดี๋ยวน้อง พี่ลูกมาขวดจะคุ้มพี่มันจะถึกน้อง มันมีอยู่เบิ่งเบิ่งแม่ขวดเบิ่งอย่าพาจกติแหละ มันบ่มีบ่ เห็นบ่
แมงมุม แมงมุม
เชียมนี่ น้องด่าป้าขู่แล้วลูก <laughs> หัวอีกแค่แห่ อากาศฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเลย โพดโพว่าฮ้อน น้องดาอาบน้ำมื้อหนึ่งสามสี่เถื่อ เป็นหวัดจนบ่เศร้าจักเถื่อ น้องดาน้องเดือนมันฮ้อนเกิน ยังก็ลูก ฝนสิตกเสียงตึงๆฟ้าห้องลูก ฟ้าห้องอยู่ไกลๆพอ นี่นี่ขวดบังลูกนี่แท้นี่ ขวดบังลูกนี่ บ่แท้นั้นบ่มีลูกนี่นี่แท้นี่มันหมากมีเขียนนี่เขียนน้อยนะ มื้ออื่นแม่จะหาหน่อไม้มาแกงให้กินนี่แกงใส่เขียดนี่ให้ร้อยหาเขียดนี่
อุ้ยคุ้มผีมีแล้ว มาไป
อืม หาลูก อ้าวบอกควันเราแล่นยังวะ โอ้ เห็นบอกควันถือไม้สาวกับกระตาแล่น เพิ่นสิไปแหย่หยังแหย่ไข่หมุดบ่ เห็นบ่ลูก
ของไอ้ควันเหรอ
เห็นบ่เบาควันพี่น้องผู้ จะเพิ่นแล่นอีหยัง เพิ่นไปหาแมงแคง คัดของ
ไอ้ควันไอ้ควันไม่ให้ไอ้หัวแดง
เออ หาขวดดูลูก แม่น้องไข่ดาวผู้มานำลูกชาย น้องอาย ลองไปเบิ่งเขาตึกแห่ โหเสือสีส้มบ่ ไปลงไปยังหย่า เขาตึกแห่บ่จัก โอน เป็นฝ่าเป็นฝนมาเลยพี่น้องเอ้ยน้ำก็สนั่นหวั่นไหว อิหยังก็ลูก ห้องพอเพาะเขียดว่าซั่นห้องพอลงมาหาเขียดนำ แม่น้องเดือนก็สิไปหาขุดกระปูแล้วพี่น้องบัดนี้คลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุงใจพอน้องเดือนเอาลูกขึ้นเฮาก็สิหาขุดกระปู คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจส่องน้องเดือนให้เด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเอ้าแกงถิ่มเลย กราบสบายดี